อันนี้คุณแม่ มังคุดดูสิท้องแก่แล้ว อีกกี่วันเด็กๆจะได้ออกมานี่นวดดูแลท้องดูแลท้องน้อง คุดโอ้ยเหมือนจะแตกเลยลูก ท้องกำลังจะแตกแล้วคุด ดูสิลูกของใครลูกของใครนะอ๋อนะนอนนอน ดูท้อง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  โอ้ลูกของใคร อันนี้ตัวพ่อ พ่อแฝ คุดมีลูกกี่ตัวตัวเนี่ยกี่ตัวตัวเนี่ยโอ้นมรอ นมรอจะมีลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันวันนี้วันที่ 19 กุมภา ประมาณวันที่ 5 มีนาหรือ 7 มีนานี่น่าจะคลอดแล้วน้อง เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตเรื่อยๆนะ น้องคูดน้องคูดหลับแล้ว เป็นหมาหางขวักชิวาว่าหางขวักค่ะ ดูซิจะออกมากี่ตัวให้ทายกัน